พระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาตรา สี่สิบเอ็ด กำหนดให้สภาเกษตรกรแห่งชาติจัดทำแผนแม่บท โดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสียรวมทั้งเชื่อมโยงกับแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัด โดยจะเป็นแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่สองของไทยที่เกษตรกรรวมกันดำเนินการจัดให้มีขึ้น การพัฒนาตามแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับนี้มีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม สามารถที่จะนำไปเป็นทิศทางเชิงนโยบายในการพัฒนาเกษตรกรรมของประเทศ วิสัยทัศน์เกษตรกรเป็นพลังสำคัญในการผลักดัน ต่อการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและสังคม พันธกิจขับเคลื่อนภาคเกษตรกรรมสู่ความมั่นคง และพอเพียงของเกษตรกรไทย ค่านิยมหลักที่การดำเนินการของการพัฒนาภาคเกษตรกรรมของประเทศยึดถือเป็นวิถีชีวิต ในการดำเนินการร่วมกันได้แก่ สาม ห่วง สอง เงื่อนไขบวกค่านิยมเกษตรทฤษฎีใหม่ กรอบแนวความคิด หนึ่ง หลัก สอง ฐาน สาม ทิศ สิบเอ็ด ทาง สามสิบสอง วิถี หนึ่ง หลักมีความหมายเทียบเคียงคำว่าหลักในการกำหนดทิศทางการพัฒนาของประเทศคือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมได้น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นกรอบแนวคิดที่มุ่งเน้นให้ทุกคนสามารถพึ่งตนเองมีความพอเพียงในการดำเนินชีวิต ซึ่งเป็นเงื่อนไขพื้นฐานให้สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนภายใต้ กระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆ สองฐานมีความหมายเทียบเคียงคำว่ารากฐาน เป็นบริบทสนับสนุนการขับเคลื่อนแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม ฐานที่หนึ่งฐานข้อมูลเชิงกลยุทธ์จะเป็นชุดของข้อมูลที่จัดระเบียบเพื่อให้เข้าถึงและปรับปรุงข้อมูลด้านต่างๆ เพื่อสะท้อนประเด็นในหลากหลายมิติที่จะเอื้ออำนวยให้เห็นปัญหาและโอกาสชัดเจนสำหรับพัฒนาภาคเกษตรกรรม ฐานที่สองฐานกลไกการกระจายอำนาจภาคเกษตรกรรมกระจายความเข้มแข็งแก่เกษตรกรให้สามารถเข้าถึงกลไกต่างๆที่เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรในองค์กรต่างๆทั้งในระดับส่วนกลางและท้องถิ่น เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนงานพัฒนาภาคเกษตรกรรมได้อย่างสอดประสาน สามทิศมีความหมายเทียบเคียงคำว่ายุทธศาสตร์ในการพัฒนาซึ่งแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมมีจำนวนสามทิศอันได้แก่ ทิศที่หนึ่งคือการสร้างความเข้มแข็งของเกษตรกร ทิศที่สองคือการพัฒนาเกษตรสีเขียว ทิศที่สามคือการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรสู่ตลาดโลก สิบเอ็ด ทางมีความหมายเทียบเคียงคำว่ากลยุทธ์ในการพัฒนา สามสิบสอง วิถีมีความหมายเทียบเคียงคำว่ากลยุทธ์ย่อยในการพัฒนา